ความดับของสังขารของ นามรูปทั้งหลายอยู่อย่างนั้น ขอให้พากัน ให้ควร
ทดสอบกับ
อย่างนี้นะ
บอร์ดตัวนี้
มัตธรรม แล้วอย่างนี้นะ สำรวมใจของตนให้ดี ได้เงินมาแล้วต้องมารักษา กลัวมันจะหมด
เนี่ย
กลัวมันจะ
เข้าไปแล้ว
พอใช้ กลัวโจรขโมยมาจี้มาปล้นเอา
นั่นนะ
กลัวเขาจะมาจับไปเรียกค่าไถ่เอาของกัน
ต้องพับ
นั่นเนี่ยเกิดจากการฝึกจิตใจนี่
โอเค แบต ดีนะ ผมต่อสาย
ถ้าเราได้เจริญปัญญา
แผง BMS มาแล้ว
ได้พิจารณา
ของเก่าอ่ะ
ธาตุสี่ขันธ์
ใส่
เวลาสิ่งเหล่านี้มันแปรปรวนไปมันก็เป็นทุกข์
ฐานได้ 4ก้อน พ่อเขาใช้อ่ะเคยเปิดติดไม่ใช่เหรอใช่น่าจะใช่
ทีนี้ตรงกันข้าม เราฝึกนั่งสมาธิภาวนา
มันแค่แบตบวม
ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า
แล้วก็จอแตก ลอง
ไม่เห็นแก่ความเจ็บ
ยาอมกำกิ๊กเพียงขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอยาอมกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ทุกครั้ง คุณผู้ชมครับเดี๋ยวแจ้งความคืบหน้าหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตำรวจเมื่อวานนี้จับได้แล้วทั้ง4คนนะครับที่ไปหายายแล้วก็ทำร้ายยายนะฮะมีออฟนะมีเคนนะครับ